ครับผมสวัสดีแม่แม่ FC ครับ มื้อนี้บ่าวดินบ่าวโตครับมาหาเบิ่งหน่อไม้ไฟหน่อไม้นอครับ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับพี่น้องผม มากันมาเลาะ หาเบิ่ง บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ เช้าปุ๊บแดดออกปั๊บ ช่วงมันเกิดนอเกิดอัน ใบแล้วก็เป็นแหนงแล้วก็มีครับ นั่น สวยๆเลยครับ นอเตานอเตา น้องเห็นแต่ปลายโพโพโวอยู่นี่ครับโอ้โหนี่ โอ้ย มา ปาด แม่ๆครับ สวยๆเลยครับ นางดินนะครับ โอ้ยนอนางดินหนาแรงครับ บ่าวดินยางจนตาเปียกเบิดมือนี่ พี่น้องผม เบิดดุนเบิดดอนนะครับกระพอน้อยใหญ่ๆแบบนี้ครับ เหลืองอุ้ยหุยเลยครับ เอาแล้วก็ทมไว้ครับ ไว้เพิ่นแห้ง บ่าวเกิดให้เฮาได้กินอีกครับ อ้าว นี่ดิพี่น้องน้อยนึงครับ เบิ่ง เดี๋ยวสิควัดเลยโอ้ยสวยๆเลย ปาด งามแต่สองหน่อก็พอแล้วครับมื้อนี้ ว้าย เหลืองอุ้ยหุย เป็นไงพี่น้อง สวยๆเลยครับ เป็นแต่ปลายพี่น้อง เตาครับเตาเตา นี่มาเตาเพิ่น โอ้หมกอยู่เด้ครับ ไม่ได้แกงตืมกันครับนะ เอาแล้วก็ถมไว้คือเก่าครับ โอ้ยแดดฮ้อนครับพี่น้องผม แดดฮ้อนแดดฮ้อนครับ ก่อนนี่มีอยู่บ่ กูเทียก่อนนี่เคย มีอยู่เด้ครับแต่ละปี โอ้ ไฟใหม่เพิ่น บางบ่าวดินสีซองมึงก่อน เทียเพิ่นพ่นเท่าขึ้นมา บ่เห็นบ่เห็นอ้าว อ้าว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  อ้าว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  คือเห็นแต่ปลายพอวออยู่นี่ อ้าวนี่เด้ ว้าย <laughs> ได้แล้วครับ นี่ เตาหนึ่ง อันนี้เอาตัวนี้ตัวนี้นิดหน่อยครับ นี่ ถมไว้ครับพี่น้อง โอ้ยมกๆเลยครับแม่ๆครับ นี่ เตานี่พี่น้อง พอดีแต่ทุบใส่แกงใส่กันพี่น้องผมนี่ มกๆดูครับ หน้านี่ไอ้ซ้ำนี่ถือว่าดีเติบอยู่ครับ เตานี่ โอ้ยมันไงพี่น้อง มกๆเลยครับก็ได้แกงใส่กัน เบิ่งพี่น้อง โอ้ยแหนงมุกๆเลยครับคุณนะ สวยๆครับ โศกเบิ่งพี่น้องโศก โอ้นี่แหนงนึงครับ โอ้แหนงบักใหญ่เลยครับ ปอด แหนงสวยๆเลยครับ มาดินโศกไปโศกมาพี่น้องผม มา โอ้ยน้องมึงเนี่ย โศกไปโศกมากครับ ครับโอ้ย พี่น้อง ครับ นี่ สูบไปสูบมา ว้าย ปาด มางามแท้แม่แม่ครับ เบื้องนี่เบ้าดินโศกมาเบื้องตัด มองเขาล่ำเพิ่นเลย นี่พอดีเสียบแต่เปลือกเพิ่นออกครับ เบื้องแหน่เหลืองอุยหวย เลยครับ ถมพี่น้อง พี่น้อง คุณน่ะ แหนงบักใหญ่เลยครับ โอ้ คุณน่ะ ปาด กอนี่ คุณน่ะ พี่ น้องพี่ พ่นพ่อบ่เพ่เว่อยู่ครับ มึงแน่แม่แม่ครับ อ๋อ น้องไม้นาแรงพี่น้องเขาคือกอครับ มา คุณน่ะสวยๆเลยครับ เบิ่ง นอนพี่น้องครับ คุณน่ะ อุ้ย แม่แม่ครับ คุณน่ะ น้องไม้นาแรงนอซ้ำนี่ถือว่างามเลยครับ พูน สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ อ้าวต้นนาก็มีอีกครับ นี่ แหนงหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย มึงเนี่ย แหนงงามๆเลยครับ แหนงสวยๆเลยครับ โอ้ยพี่น้อง พี่ ขอนี่แห้งคัก โอ้ย ลมปานเบาดินสีแตกพี่โผล่ออกมาเพิ่งปลายโผล่ออกก็มีครับ ผุ่นข้างในก็มีครับ นี่ แหนงพึ่งโผล่ก็มีครับ โอ้ยพุ่นน่ะ แหนงนี่แห้งใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ สุดยอดเลยครับ พี่น้อง โอ้ โอ้นอนดินนอนนี่พี่น้องผม แบบงามเลยครับ โอ้ มันไหนพี่น้อง ปาดสวยๆเลยครับ พี่น้องหนึ่งพี่น้อง เอาได้มาแล้วครับนี่ นี่แน่ โอ้โห หมกๆเลยครับพี่น้อง เนี่ยผัดไปทางคุณซ้ำบ่ฮะนี่ โอ้ย ออกมาคือบ่อยากออกมาเนาะ มาไม่เอา สะออนน้ำเบาดินป่ะครับผม หน่อไม้หน้าแล้งนะครับเนี่ยสวยๆเลยครับ ปาดบ่าวดินเห็นอีกแล้วครับพี่น้อง คุณน่ะ โอ้โหแม่แม่ครับ แม่แม่ FC ครับ นี่แน่ น้ำแตกน้ำแตนพี่น้อง ปาด หมานอีกแล้วโอ้ยมือหมานข่อย ปาดปูญาเอ้ยขอบุญขอบคุณเด้ออีพ่ออีแม่ข่อย เอาดินหมานคักพี่น้องคุณนะคุณนะ ปืด ฮาด หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว ถมพี่น้องถมไว้ โอ้ยพี่น้องมองบ่าวดินสิปีนขึ้น กำลังสิขามฟังมาแล้วครับ น้ำกระเบิดเฮามา กำลังสิปีนขึ้นไปหาบ่าวโตอยู่รถครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอวส่งเบิดพี่น้อง โอ้ย ขอบบุญขอบคุณเด้อปู่ย่าตายาย โอ้ย บ่าวดินมาหอดบ่าวโตแล้วครับ หิวน้ำก็หิวว่ะเนี่ย ของบ่าวดินครับมื้อนี้ครับ เบิ่งนี่พี่น้อง หาหน่อไม้สามหม่องสามจุดครับย่างจนตาสวดตาตูนออกมาได้หม่องสุดท้ายครับ พอปูแม่ยาเพิ่นโผดแม่ยาสอยทอง เพิ่นโผดครับพี่น้องพุ่นน่ะ งามคักอุ้ยคุณของบ่าวโตก็น้องงามอยู่ครับ
งามอยู่ในบ่ไหล
โอ้ยบ่หลายซ้ำนี่ก็แกงในหม้อบอกไงพุ่นล่ะครับพี่น้อง ของบ่าวโตเต็มตาสวดปิ่มริมครับ เหลืองอุยหุย อุ้ยหน่อไม้หน้าแล้งครับ ถือว่าซ้ำนี่หลายเนาะบ่าวโต
โอ้ยหลายหลายครับ
ครับก็สิพากันกลับละครับ ครับผมบ่าวดินกับบ่าวโตก็สิกลับละครับมื้อนี้พากันหาหน่อไม้อ้อมประเทศอยู่ <laughs> หน่อไม้ไผ่ป่าหน้าแล้งนะครับก็สิหายากแน่ครับ
แต่ว่ากระต่าเจ้าของสิบ่ถือดอก
มาดงสุดท้ายเบิ่งพี่น้อง
อุ้ยเล่นจน
หน่อนางดินมีแต่งามๆเลยครับ
ป๊าดงามแฮงครับ
ปู่สังกะสายาสังกะสีเพิ่นเมตตา เพิ่นที่โตนสาดตรงนี้ครับ
อุ้ยได้ก็ได้บ่โลกว่างานนะอวบๆเลยครับ
ถือว่าหน้าแล้งหน่อซ้ำนี่บ่าวดินถือว่าหน่อใหญ่แล้วครับจักหน่อยหน้าฝนแห้งสิใหญ่แห้งครับ หน้าแล้งได้ซ้ำนี่ถือว่าบ่าวดินโชคดีอยู่ครับ ขอบคุณขอบคุณแห้งเอื้อแห้งใจเด้อครับ จากพี่จากน้องจากแม่ๆทางบ้านแม่ๆ FC ทางลาวเอื้อยอ้ายชายหญิงทุกๆหม่องทุกๆบ่อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่อยู่ทางต่างแดนที่เบิ่งคลิปฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวโตอีสานบ้านเฮา
ครับ
บ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเมฆอีสานพาเลาะนะครับเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในเด้อครับกว่าสิได้แต่ละคลิปกว่าสิได้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บางทีก็มี
อุ้ยสู้กับหนาม
กระท่อนกระแท่นแน่ครับ มีบางกระสั้นแน่ครับ เพราะว่าหาหน่อไม้มันเข้าน้ำหนามนะครับ พี่น้องเข้าในป่าหนามกล้องกับกล้องธรรมดา
เดี๋ยวต่างคนต่างถ่ายครับ
กล้องแบบถ่ายแบบทุบๆยากๆนี่แหละครับ
ผู้กำกับก็อยู่นี่ <laughs> ตัวนักแสดงก็อยู่
แต่ก็ดีใจครับที่นำวิถีชีวิตความเป็นอยู่การหาอยู่หากินใดๆนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ